สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อย Honda PCX ตัวท็อปคันหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซิงเลยนะฮะ ตัว ABS ดิสเบรกหน้าหลังนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กสีทองนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินผ่อนนะฮะ ลูกค้าจ่ายรับรถอยู่ 7,000 นะฮะค่างวดลูกค้าเอาแค่ 3 ปีนะฮะ ส่งประมาณ 4,000 นิดๆนะครับผมนะฮะ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับ Honda PCX 160 ตัวท็อปเลยนะฮะนี่ฮะ ถ้าตัวท็อปนี่โลโก้นี่จะเป็นสีทอง แล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นสีทองนะครับ คันนี้ก็นายช่างของเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ ระบบไฟนี้จะเป็น LED ฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ คันนี้ก็ผลิตวันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 ขายได้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวซิงค์นะก็จะเป็น ไมค์แบบนี้นะฮะไมค์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็จะมีที่ปรับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์ตัวใหม่นะฮะแล้วก็มีระบบ Idling Stop นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ก็คือกดตรงนี้นะฮะไฟเลี้ยวก็จะติดทั้งสอง ข้างเลยนะครับนี่ฮะ สีนี่สวยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะเนื้อสีก็จะออกเทาๆออกฟ้าๆนิดๆนะฮะ แต่ว่าจดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ฮะ จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าเนื้อสีก็จะออกสีเทาออกฟ้าๆนิดๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะแต่ว่า ABS เฉพาะข้างหน้านะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกธรรมดาจะไม่มี ABS นะครับ นี่ฮะสีเขาสวยนะฮะ ตัวนี้ก็มีให้เลือกอยู่2สีนะฮะก็จะมีสีแดงด้านนะฮะกับสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ส่วนผ้าเบาะก็จะเป็นสีดำนะฮะตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวพามาดูไฟหน้านะฮะไฟหน้านี้สวยมากนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าตัวใหม่นะฮะโฉมใหม่ปี 2025 เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะก็จะติดกันมานี่เลยนะครับ ส่วนของราคานะฮะ ราคาเงินสดนะฮะของเราขายอยู่ที่ 108,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 108,900 นะครับ ส่วนเงินผ่อนนะลูกค้าเครดิตดีคันนี้ลูกค้าดาว 7,000 นะครับส่งงวดเดือนละ 4,000 นะฮะ 4,000 นิดๆนะฮะลูกค้าเอา 36 งวดนะครับ แต่ว่าจริงๆก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับแต่ว่าลูกค้าเลือกเอาแค่ 36 งวดนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Honda PCX นะฮะ ก็มาแนะนำนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ราคาก็แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลัง มองหารถใช้งานที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ 160 cc 1 ลูกสูบ 4 วาล์ววันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda PCX ตัวใหม่ปี 2025 นะฮะตัวท็อปเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ จะเป็นตัว ABS ล้อแม็กสีทองนะครับนี่ฮะ ถ้าเป็นตัว ABS ธรรมดานะก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีที่ปรับตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์ก็ คล้ายๆกับตัว Forza 350 นะครับ สำหรับ PCX ก็จะมี 2 รุ่นนะก็จะเป็นเรือนไมล์เหมือนตัวเก่านะฮะแล้วก็เรือนไมล์แบบตัวนี้นะฮะถ้าตัวนี้ก็จะแพงกว่านะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่ตัวเดียวกันนะครับ เรือนไมล์ตัวนี้จะแพงกว่าตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้เงินสดอยู่ที่ 108,900 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ ส่วนเงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 นะฮะคันนี้ลูกค้าดาว 7,000 นะครับ ส่ง 36 งวดนะครับ แต่ว่าเงินดาวแล้วแต่ลูกค้านะฮะดาวมากก็จะส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่ง แพงนิดหนึ่งนะหรือว่าไม่อยากมีดอกก็สามารถซื้อเงินสดก็ได้นะฮะเงินสด 108,900 บาท ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะและเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 55.5 นะครับ ผ้าเบาะเขาสวยนะผ้าเบาะสีน้ำตาล ตัดด้วยสีดำนะครับ ส่วนกันตกก็จะเป็นสี ตัวนี้สีน้ำเงินนะฮะแต่ว่าสีน้ำเงินก็จะออกสีน้ำเงินออกเทาๆนะครับ สีนี้สวยนะครับ ผมว่าสีนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็แตกต่างกับตัวสีน้ำเงินตัวธรรมดานะตัวนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงินแต่ออกฟ้าๆนะแต่ตัวนี้ก็จะออกเทาๆนะแต่ว่าจดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda PCX 160 ตัว ABS ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปนี้สวยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนไมล์นี่สวยมากนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีโหมดปรับตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ปรับได้ทั้งพวกนาฬิกานะฮะ ปรับได้หมดเลยนะครับนี่ฮะ ราคาก็จะแพงกว่าตัวธรรมดาอยู่ประมาณ 5,000 นะครับ เพราะว่าตัวนี้ 108,900 บาทนะครับ ส่วนตัวธรรมดา 103,900 นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 77129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อน เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องจองนะครับ รถมาน้อยมากนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ